แต่เที่ยวนี้เนี่ยโจ้ยุทธพงศ์เอง เออแล้วจะเปิดให้ดูเลยมีภาพด้วย
และผมบอกว่าเสี่ยอ่างก็เป็นเพียงเครื่องมือต้องการดันเกมให้ธรรมนัสกลับไปพลังประชารัฐและตอนนี้คุมไม่อยู่เละตุ้มเป๊ะฟาดมาถึงนายกรัฐมนตรี นะครับนี่คือเรื่องการเมืองนะฮะเรื่องเหล่านี้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองส่งผลกระทบต่อการเมืองเกี่ยวข้องกับนักการเมืองเกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลในเชิงงานสังเคราะห์เป็นเพียง การเดินเกมการเมืองเพื่อที่จะให้เห็นว่าทั้งสองฝ่ายเลวพอๆกันซึ่งผลออกมาในรูปแบบนี้กลับกลายเป็น negative sum game ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลซึ่งมีโอกาสถ้ามีการใช้เงินอย่างมหาศาลในการเลือกตั้งครั้งหน้าสุดท้ายปลายทาง เข้าสู่การรัฐประหารแต่การรัฐประหารรอบนี้จะต่างจากทุกๆครั้งที่ผ่านมา สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงจะเป็นประเด็นเรื่อง รองนายกรัฐมนตรีสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรปรากฏว่าไปมีชู้กับเมียชาวบ้านนะปรากฏว่าถูกแฉถูกเปิดโปง นะจนเป็นที่มาของเพื่อไทยก็ออกมายอมรับนะว่าเป็นเรื่องจริงอย่างไรก็ตามก็จะมีการตั้งกรรมการสอบสวน เกิดขึ้นไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ผมมีคลิปรองนายอดีตรองนายกเนี่ยผมไม่มี แต่ได้ติดต่อ ผ่านเจ๊ช่อเนี่ยให้เจ๊ช่อไปถามทนายตั้มทนายตั้มเขาบอกมาอย่างนี้ว่าเป็นรองนายกสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ แต่มันมันไม่ใช่มีเฉพาะพรรคเพื่อไทยนะตอนนั้นน่ะพรรคชาติไทยก็มีรองนายก อ่าใช่ไหม แต่ว่าไม่ใช่ยงยุทธวิชัยดิษฐ์แน่นอนเพราะว่าแกโทรมาหาผมเมื่อเช้าแล้วบอกโจ้ ไม่ใช่พี่แน่นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ทนายตั้มมาแฉเห็นเขามีผมไม่มีหลักฐานไงแต่ผมไปสืบมาให้ถามว่าต้องตรวจสอบไหม ก็ทนายตั้ม ถ้าทนายตั้มแฉมาว่าเป็นคนอยู่ในพรรคเนี่ย ผมเป็นรองหัวหน้าพรรคเนี่ย ผมต้องยื่นเรื่องให้หมอชลน่านตรวจสอบแน่นอน เสียหายดิ เอ้า เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยแล้วคุณไปยุ่งกับเมียชาวบ้านได้ไงอ่ะ เออถ้าเป็น สาวแก่แม่ไม้หรือสาวโสดมันก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมอันนี้เขามีมีเมียมีผัวอยู่มีสามีอยู่โทษทีมีสามีอยู่ แล้วคุณไปยุ่งกับเมียเขาได้ไงอ่ะ ผมท้าคุณประยุทธ์ต้องจัดการนะอย่าอย่านิ่งเฉยนะ อ่า แล้วจัดการเนี่ยไม่ใช่จัดการเฉพาะ ไอ้พรรคฝ่ายตรงข้ามนะ ผมบอกเลยนะว่าในครม.ชุดปัจจุบันเนี่ย ก็มีรัฐมนตรี คนหนึ่งเนี่ย เลี้ยงตีบางคนแล้วกันในครม.ชุดประยุทธ์เนี่ย ผมใช้คำว่าดอกทองสองเมียเลยแกกล้าจัดการไหม แกก็ต้องจัดการ ถ้าไม่จัดการเดี๋ยวอภิปรายหนึ่งห้าสองเดี๋ยวผมจัดการเอง คราวที่แล้วนะที่อภิปรายนั่นมันเด็กๆไอ้คนอภิปรายในมือใหม่หัดขับมันไม่กล้า แต่เที่ยวนี้เนี่ยโจ้ยุทธพงศ์เอง เออแล้วจะเปิดให้ดูเลยมีภาพด้วย
ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรฮะก็เพราะว่ามีคนไปร้องเรียนนะไปขอให้ทนายความแจ้งความหนึ่งคดี ฟ้องร้องนะครับตั้งแต่ปีที่แล้ว ในเรื่องของภรรยาของตัวเองไปมีความสัมพันธ์กับรองนายกรัฐมนตรีนะซึ่งภรรยาก็จดทะเบียนเรียบร้อยก็นี่มีการฟ้องหย่า นะเรียกร้องค่าเสียหาย เกิดขึ้นนะซึ่งทนายความก็บอกว่าในส่วนของผู้เสียหายนั้นก็มีความประสงค์จะให้เอาหลักฐานเนี่ยเผยแพร่ต่อสาธารณชนนะครับอย่างไรก็ตามก็มีการเปิดเผยรายชื่อโน่นนี่นั่นจนเป็นที่มาของเพื่อไทยก็ออกมายอมรับ นะครับว่ามีรองนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งซึ่งออกจากพรรคเพื่อไทยไปแล้วนะ ก็ได้มีพฤติกรรมลักษณะเช่นนั้นนะแล้วก็ยอมรับไม่ได้นะจากการดำเนินการเกี่ยวกับพฤติกรรมในลักษณะดังกล่าวขณะเดียวกันก็มีทนายอีกกลุ่มหนึ่ง ก็มองเห็นต่างฮะว่าพฤติกรรมการกระทำของทนายบางคนเนี่ย ปรากฏว่าไปใช้ เขาเรียกว่าเรื่องส่วนตัว มาเป็นประเด็นและก็มีการเผยแพร่ ทางโซเชียลมีเดีย นะครับซึ่งทั้งที่เป็นความขัดแย้งของคนสองคนแต่กลับมาเอามาเป็นประเด็นในโซเชียลมีเดียแล้วก็ถูกกล่าวหาว่าหิวแสงตกลงมันเป็นยังไง เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองอย่างไร เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงระหว่างที่รัฐบาลนะโดนเล่นงานอย่างหนักเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับโดนโจมตีเรื่องอะไรบ้าง โดนโจมตีเรื่องทุนสีเทาลามไปถึงหลานพลเอกประยุทธ์ เรื่องของอธิบดีกรมอุทยานนะซึ่งพยายามจะลามไปถึงรัฐมนตรีฝั่งรัฐบาล ในเรื่องของ เจ้าที่ ดี เอส ไอ ที่ไปถวายฎีกานะที่จะลามไปถึงรัฐมนตรี สามสี่ ประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นทันทีนะครับในขณะที่เกิดขึ้นและถูกโจมตี จนเป็นที่มาของการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจของทางฝ่ายค้าน นะครับโดยไม่มีการลงมตินะครับทำก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง และครบวาระ การบริหารในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาศัยในช่วงเวลานี้โจมตีรัฐบาลทั้งหมดเพื่อชนะการเลือกตั้งในครั้งต่อไป เกมนี้ก็เลยเป็นเกมสวน นะครับเกมสวนว่าไม่ใช่มีเฉพาะฝั่งรัฐบาลที่เฉาโฉอื้อเฉาแต่ ฝ่ายค้านก็มีเรื่องอื้อฉาว มีเรื่องฉาวโชเช่นกัน นะครับแต่ประเด็นเชิงภาคปฏิบัติการ นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะการเอาข้อมูลบุคคลอื่นมาเผยแพร่นะครับโดยเจ้าตัวไม่ยินยอมไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอข้อความ ที่เสียอ่างหรือทนายความเอามาแฉเนี่ยมีความผิดตามกฎหมาย เรื่องของพรบส่วนบุคคลถ้ามีการแจ้งความดำเนินคดีสามารถเอาผิดเรื่องของพรบส่วนบุคคล สามารถเอาผิดเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์สามารถเอาผิดนะครับในเรื่องของกฎหมายหมิ่นประมาทได้นะครับอย่างไรก็ตามก็อยู่ที่คนนะในการทำนะเสียอ่างที่ทำเนี่ยนะตอนนี้ปรากฏว่า ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งกรรมการสอบสวนนะฮะซึ่งผมเรียนไว้แล้วว่าทั้งหมดข้อมูลที่เสียอ่างมาเปิดเผยเนี่ยมันมาจากตำรวจทั้งนั้นน่ะ นะฮะแล้วเรื่องนี้ จะส่งผลกระทบต่อรัฐบาลตอนนี้ก็มีการตั้งกรรมการสอบสวนเอาผิดเสียอ่างและผมบอกว่าเสียอ่างก็เป็นเพียงเครื่องมือ ต้องการดันเกมให้ธรรมนัสกลับไปพลังประชารัฐและตอนนี้คุมไม่อยู่เละตุ้มเป๊ะฟาดมาถึงนายกรัฐมนตรี นะครับนี่คือเรื่องการเมืองนะฮะเรื่องเหล่านี้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองส่งผลกระทบต่อการเมืองเกี่ยวข้องกับนักการเมืองเกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลในเชิงงานสังเคราะห์เป็นเพียง การเดินเกมการเมืองเพื่อที่จะให้เห็นว่าทั้งสองฝ่ายเลวพอๆกันซึ่งผลออกมาในรูปแบบนี้กลับกลายเป็น negative sum game ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลซึ่งมีโอกาสถ้ามีการใช้เงินอย่างมหาศาลในการเลือกตั้งครั้งหน้าสุดท้ายปลายทาง เข้าสู่การรัฐประหารแต่การรัฐประหารรอบนี้จะต่างจากทุกๆครั้งที่ผ่านมา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ขอฝันใฝ่ ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้ เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภวะภวังคิด กังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง หมายพดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลก มนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้องไทย
Kick.